สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะฮะ วันนี้พาเจ้าก้านยาวมา ลุยงานเดียวครับ ลุยในนา โอ้โห นานี่ก็ ขนาดรถไถยังจมนะ แม็คโครนี่ดูตูดเจ้า ก้านยาวดิครับ เริ่มมีดินติดแล้ว เนื่องจากว่าฝนตกบ่อย ดินอมน้ำ ตักขึ้นมาก็ปั้นคูไว้ไม่ได้ ดินสไลด์ลง ดินมันเปียกมันเละ เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆก่อนฮะ นี่ฮะ ดินล้วงขึ้นมามันก็ เปียกมั่งเละมั่งครับ มันปั้นไม่ได้ มันยาก ทีแรกอะ เดินแนวตรงนะ แต่ทีนี้มันเดินไม่ได้ครับ มันจม ก็เลยอาศัยเดินด้านข้างเอา อ่ะ มาชักร่องครับ ธรรมดานี่ จะต้องทำการขุดบ่ออีกลูกหนึ่งนะ ตรงต้นไม้นี่ แต่เนื่องจากว่าขุดไม่ได้ครับ มันเละ ดินมันเละ ปั้นคูไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็ ขุดไม่ได้ลึกอีกต่างหาก ก็เลยทำการแค่ชักร่องก่อน ชักร่องแค่นี้แหละ มาตั้งแต่เช้านะ อย่าให้ไปดูผลงานของเสียเต้ยก่อน นี่เสียเต้ยกลับมาขับแล้วครับ ทำนาเสร็จแล้ว บอกสบายใจแล้ว ทำนาเจ้าของเสร็จแล้ว นี่ฮะ สภาพ อู้ ขนาดผมเดินยังจมเลย โอ้ นี่ฮะ ขุดไม่ได้ลึกครับ ขุดได้แค่นี้ดินก็สไลด์พัง สไลด์พังครับ มันยาก เนื่องจากว่าปีนี้ฝนฟ้ามันดี นี่แค่แห้งนะ แห้งข้างหน้าจริงอยู่ แต่ข้างล่างยังอมน้ำอยู่ฮะ โอ้ ขนาดผมยืนอยู่นี่ยังจมอยู่เลย ตัวผมนะ <laughs> ยัง อ่ะ มาดู ฝั่งทางด้านนี้บ้างครับ การชักล่องนี่ ธรรมดานี่จะยืนแนวตรงนะ แต่ทีนี้ไม่ยืนไม่ได้ครับ มันน่วม ก็เลยอาศัยยืนทางด้านนี้เอา แล้วก็ขุดเอา ขุดเอาครับ โอ้ เดี๋ยวหัวหน้าแม็ก กับบังลุยกำลังไปเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำไว้ฮะ นี่ ท่อพญานาคจอดเอาไว้เอ้ยท่อพญานาคไว้นู่นครับ เดี๋ยวสูบกินปลาก่อนเจ้าของบอกว่าสูบกินเลย ผมบอกว่าถ้าฝนไม่ตกภายในอาทิตย์หนึ่งนะ สูบน้ำไว้อย่างเงี้ยโอกาสที่ว่าจะมา ขยายบ่อให้กว้างอ่ะมันได้ แต่ถ้าไม่ยอมสูบน้ำแล้วผมมาขยายบ่อเนี่ย ดินมันอมน้ำมันจะยาก อ่ะ เดี๋ยวรอให้เจ้าก้านยาวเราชักล่องไปถึงตรงนู้นก่อนแล้วก็จะสูบน้ำจับปลากันครับวันนี้ก็คงจะทำงานแค่นี้ก่อน โอ้ ขนาดรถไถมายังจมเนาะปีนี้ โอ้ยากจริงๆครับ ไม่ได้ว่าจะยากรถไถเลยแม็คโครก็ยาก เมื่อวานนี้มาไถอยู่ข้างๆ ที่ผมทำงานอยู่นี่นะรถไถยังจมอยู่เลย ผมก็บอกว่าจะลงได้เลยเจ้าของก็บอกว่าเอา มาลองดูก่อนเอาเราก็ไม่อยากจะขัดใจลูกค้าเนาะ พอทำให้เขาเห็นแล้วเขาก็ว่าเออเอาได้แค่ไหนเอาเท่านั้น เนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าไม่มาให้เลยก็ ว่าเราไม่มาทำให้ พอมาทำให้แล้วก็ จะเป็นแบบนี้แหละอย่างที่เห็นนี่แหละนี่ ต้องอาศัยแบบนี้เอาธรรมดานี่เสียเตอร์จะยืนขนาดข้างขนาดเลยนะ มันจะได้แนวครับ แต่เนื่องจากว่าดินมันสไลด์ ก็เลยเอาแค่นี้เอา อ่ะพอได้ค่าน้ำมันกลับบ้านครับ กับได้ ปลาไปกินบ้าน อย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำมันแล้วครับ แล้วก็ได้ปลาเอาไปเป็นกับข้าวเย็นนี้ อ่ะมาไม่เสียเที่ยวเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่ เนี่ย ใช้แบบนี้เอา ยืนห่างๆเอาแล้วก็ดึงขึ้นมาครับ ถ้ายืนอยู่ด้านข้างนี่จะสไลด์พัง เมื่อกี้เกือบจมทีหนึ่งแล้วดูตูดดิ ตูดแมคโครนะตูดเจ้ากันยาวนะ เปื้อนแล้ว ลงไปแล้วครับ สวิงไปโดนดิน อ่ะก็เลยใช้วิธีนี้อ่ะวิธีนี้ก็ยังพอได้อยู่ แต่ถ้าดินไม่เละนะ ก็ถือว่างานนี้ไม่ยากหรอกแค่ชักร่อง กับขูดบ่อน้อยๆแต่ปัญหามันเกิดจาก ดินมันเปียกเละนี่เอง อ่ะโอ้โหนี่ เสียเตอร์นี่เก็บละเอียดหมดเลย ขนาดดินข้างๆก็ยังขึ้นให้ไหม หยุดไปหลายวันเลยเสียเด้ย ไปทำนา บอกว่านาผมเสร็จแล้ว รอดแล้ว ปลอดภัยแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมบอกว่าอย่าพึ่งปลอดภัย ถ้าภายใน3 วันนี่ฝนไม่ลงมาเยอะหนักๆก็มีโอกาสข้าวขึ้นได้ แต่ถ้าหว่านข้าวใหม่ๆฝนลงมาหนักๆก็อาจจะจมน้ำเน่าได้ต้องรอลุ้นอีก3 วัน ถ้าฝนมาหนักๆนี่ก็ ต้องทำอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะนี่หัวหน้าแม็ก มาแล้ว วันนี้ได้รับหน้าที่ ขับรถไถเดินตามนะ บุญรอดมีอยู่แล้วครับ มีรถไถเดินตามกับสูบน้ำไว้สูบอยู่แล้วครับ ทำอาชีพนี้ต้องอย่างนี้แหละฮะต้องมีอุปกรณ์ครบ เอาไว้สูบน้ำโอ้เดินเข้าไปไม่ได้ยุบยุบยุบ ยุบครับยุบ มาใส่แต่งให้เขาอีก นี่ว่ายังเดินได้นะ ถ้ามันเป็นดินสมองนี่เดินกลับไปกลับมาไม่ได้นะ ถ้าเจอดินสมองนี่ ต้องเดินทำเสร็จแล้วออกไปทีเดียวย้อนกลับมาไม่ได้นะ นี่เดินมาเก็บให้เขาอีกแล้ว อ่ะเนี่ยแหละคนทำงานละเอียดอย่างเงี้ยแหละ เล็กๆน้อยๆก็ต้องเอานะเนี่ยมาเก็บให้หมด ข้างหน้านี่ลอยน้ำมันขังนะแต่เพิ่งแห้ง ไม่รู้ว่า จะเดินไปแต่งได้หรือเปล่า มันก็เหลืออยู่ประมาณ10 กว่าเมตรนี่แหละใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเดินไปได้หรือเปล่ามันมีประมาณ10 เมตรนี่แหละ น้ำมันเพิ่งแห้งเมื่อก่อนน้ำมันขัง อ่ะเดินมาดูครับเดินมาดูว่าตรงไหม อย่างเงี้ยแหละมันทำยากครับ ถ้ายืนด้านนี้นะ โอ้โหโอ้โหลองกดดู มิดไปประมาณครึ่งมุงกี ถ้าตักอย่างเงี้ยมันเล็งยากครับว่าปากบ่อตรงนี้มันจะเสมอกันไหมแต่ถ้ายืนแล้วลายยาวเนี่ยตรงที่ชักเนี่ย มันจะมองง่ายว่าตรงไม่ตรง ถ้าอย่างเงี้ยกะเอา เดินกะเอาครับ นี่แหละครับ บริเวณที่ผมบอกว่า น้ำมันเพิ่งแห้งนี่ เจ้าก้านยาวจะเดินมาได้หรือเปล่า เขาให้ทำมา จากตรงก้านยาวนี่ ถึงตรงก้นกล้วยต้นมะพร้าวนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะ ตรงนี้แหละ มันจะอ่อนจะนุ่มหรือเปล่า โอ้โหขนาดผมเดินยังรู้สึกว่ายวบยาบยวบยาบเลยฮะนี่ นี่แหละ เราจะมาสูบน้ำบ่อนี้ เพื่อเอาไปเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ไม่รู้นี่แหละสูบไว้เลย ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวพอเวลาแห้งๆเราก็จะมาขุดบ่อขยายบ่อนี้ ขนาดเท่านี้แหละขยายไปทางที่บังลุยกับผู้นาแม็กนั่งอยู่นี่ขยายไปทางนู้น อย่าสูบน้ำทิ้งไว้ก่อน ขอให้ชักร่องให้เสร็จก่อนนี่ ชักมาถึงต้นมะพร้าวต้นนี้นะ เหลือประมาณอีก10 กว่าเมตร เต็มที่ก็มา15 เมตรฮะ15 เมตรก็ใกล้จะเสร็จแล้วฮะ อ่ะน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้เสียเตอร์ลองกดดู มิดประมาณครึ่งบุ้งกี นี่ นี่กดดูครับ นี่ จมไปประมาณครึ่งบุ้งกี ถ้าครึ่งบุ้งกีนี่ก็โอเคใช้ได้อยู่ แต่ถ้ามิดบุ้งกีเลยนี่เสี่ยงครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ